กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะอยู่ผม Fairy Tail นะ Fighting นะเซิร์ฟ CN นะก็เปิดลงทะเบียนในแท็บแล้วนะฮะเดี๋ยวลิงก์ลงทะเบียนจะเอามาให้ด้วยนะฮะ นะผมขอปิดเสียงก่อนนะผมเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะ ก็ ลงทะเบียนแท็บๆนะฮะพร้อมทดสอบนะรอบแรกวันที่ 16 กันยายนนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าตอนทดสอบเนี่ย มันจะต้อง บัตรประชาชนจีนต้องมีอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าการทดสอบเนี่ยจะมีแบบเป็น guest หรือเป็นบิวบิวบิวไม่น่าใช่นะฮะ ถ้าทดสอบในแท็บนี่ก็ใช้ ID แท็บได้เลยครับผมเนาะสบายๆนะฮะก็น่าจะเป็นแท็บ CN นะ มันจะมีแท็บ CN กับแท็บ Global นะครับผมเนาะแต่อันนี้ก็เดี๋ยวเอาลิงก์ลงทะเบียนมาให้นะก็ ดู teaser นะครับผมจะเห็นภาพการต่อสู้เล็กๆน้อยๆนะจะเป็นเกม 3D Action RPG ลิขสิทธิ์แท้เนาะจาก Fairy Tail นะฮะ จะเป็นแท็กต่อสู้เห็นไหม ผมจะหยุดภาพให้ดูนะผมจะเป็นแบบว่าเหมือน Bleach Brave Souls นะแต่ผมไม่รู้ว่าจะเหมือนมากแค่ไหนดูตรงขวามือบนนะจะมีธาตุไฟธาตุน้ำธาตุเขียวแค่นี้เอง skill ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม skill 1 skill 2 skill 3 skill 4นะเราจะมีศัตรูจะมีตัวละครเราหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ3ตัวนะเนี่ย เห็นไหม เนี่ยมันก็เปิดเผย gameplay แวบๆนะเห็นคร่าวๆนะเนี่ยฮะ ดูฉากตรงนี้นะผมตรงนี้จะเห็นชัดกว่านะ นี่ ต่อสู้นะฮะเราน่าจะเปลี่ยนตัวละครได้3ตัวเห็นไหม นี่ตัวไอ้ตัวนี้หัวฟ้า ตัวสีหัวเหลืองตัว Fairy Tail แล้วก็ต่อสู้ fighting นะฮะผ่านด่านต่างๆนะผมเนาะ ก็จะเป็นพวกพบกับตัวละครแบบจัดเต็มทั้งนัตสึนะฮะดากูนิวโรซี่นะฮะ ฮาร์ดฟิเลียเกรฟูบัตเตอร์เอลซ่ากาเลตจูเบียพวกเนี้ยนะฮะ ลักซาร์เดเยอร์นะทุกนี้มาหมดเลยนะเนี่ย น่าเล่นนะถ้า co-op ได้เหมือน Bleach Brave Souls นี่คือ น่าจะมันนะผมบอกได้เลยว่าน่าจะมันนะ เห็นแวบๆมีการผ่านด่านหาของด้วยเห็นไหมเนี่ย นี่ฮะ เป็นดันที่ไม่ใช่เจอตัวต่อตัวนะเป็น dungeon ผ่านด่านหาของ ก่อนน่าเล่นมากนะฮะก็ยังไงก็เอาข่าวสารเกมมาบอกกันว่า Fairy Tail นะฮะ Serve CN นะฮะ มันจะมาแล้วนะครับผมวันที่ 16 กันยาคือทดสอบ ต้องรอติดตามด้วยว่าทดสอบก่อน วันทดสอบจริงนะฮะมันจะต้องให้ใช้อะไรบ้างนะผมเนาะ ยังไงก็ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทะเบียนไว้ให้ข้างล่างเนาะใต้ description แล้วก็ใครสนใจนะครับผมก็มาลงทะเบียนไว้ได้เลยนะครับผมเนาะ ยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ข่าวสาร Fairy Tail ใครคิดถึง Fairy Tail ก็เล่นเกมที่ผมแนะนำไปก่อนนะฮะ แล้วอันนี้ก็ค่อยมาทดสอบกันวันที่ 16 นะครับผม คิดถึง Fairy Tail Fairy Tail จะมาแล้วนะจ้านะฮะยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ช่องเกมด้วยยังไงก็ขอทุกท่านเล่นเกมให้สนุกนะฮะดูข่าวสารเกมให้เพลิดเพลินแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม